เอาล่ะตอนนี้มาที่สาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ขอเรียกว่าสาวเพราะว่าสาวตลอดกาลจริง ๆ พี่ตอง ภัครมัยนะคะ
โอ้ย
เจ้าตัวเนี้ยยอมรับเลยว่าช่วงนี้มีความสุขมากกับชีวิตโสดในวัย 44 ปี
ใช่ครับ
คุณผู้ชมย้ำนะว่า 44 ปีเพราะว่าเธอเนี่ยคือแบบสวยตลอดกาลจริงๆ
ครับ เออสวยจริงๆสวยเช้งมากแล้วก็เป๊ะมากสำหรับหุ่นของเธอครับนะแต่เมื่อกี้ทีมงานก็ยังติดใจอยู่ในรูปพรีเวดดิ้ง <laughs> จะส่งต่อให้เขานะแต่พี่ตองนี่คือว่าสวยแซ่บมากแล้วผมยอมรับเลยผมดูยังไงก็ไม่ถึง
เออ
44 เขามีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรให้ความสวยแซ่บและหุ่นเป๊ะขนาดนี้เอาไปถามจากพี่ตองดีกว่าครับ
อืม
เคล็ดลับในการหน้าเด็กใช่ไหมเอาจริงนะพูดจริงๆนะ นอนให้พอเวลา 6-8 ชั่วโมงอะนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำจะบอกว่าออกกำลังกายทุกวันนะ ก็มีเดิน เพราะว่าจะเป็นคนไม่วิ่งจะเป็นคนชอบเดิน เดินไกลๆ เดินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่งตัวเองนะคะ แล้วก็จะเดินประมาณวันละแบบ8โลถึง10 โลทุกวัน เดินสวนสาธารณะหรือไม่ก็เดินข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่หน้ากากไม่มีใครรู้ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพอวิ่งมันบีบหัวใจแล้วมันเหนื่อยเกินไปอะแต่เดินเนี่ยเราก็ได้แบบดูสภาพดูคนดูรถมันก็เพลินๆดีค่ะ ไม่น่าเบื่อด้วย ก็ประมาณสัก100 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำต่อเนื่องค่ะทำมาทุกวันทำมาประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่คิวไปยืนใกล้อะไรขนาดนั้น
นะ ผมไม่เข้าใจทำไมพี่เขายังโสด โอ้สวยขนาดนี้
แต่เขาก็ happy คือคุณผู้ชมเราต้องปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะ ว่าผู้หญิงโสดไม่ใช่คนที่ไม่มีความสุข คือถ้าหากว่าเรามีความสุขกับอะไร
เออ
ไม่ว่าจะโสดหรือว่าจะมีคู่เนี่ย
ครับ
เราก็ happy ได้เหมือนกันและที่สำคัญเป็นไง
เออ
หุ่นดีมาก ย้ำว่าดีมากๆ คือนอกจากจะออกกำลังกายต่างๆ
ครับ
แล้วคุณผู้ชมเธอบอกว่าเธอใช้วิธีการกินคีโต
อืม
เป็นวิธีการลดน้ำหนักอย่างหนึ่งนะคะ คีโตก็คือการที่งดแป้งงดน้ำตาล อันนี้เนี่ยคือหลายคนหันมาลดน้ำหนักแบบนี้กันเยอะมาก
ครับ เออครับ
คือจะกินแต่เนื้อสัตว์ คุณผู้ชมสามารถกินเนื้อแดงกินสเต็กกินอะไรแบบนี้ได้เลย
เออ
เพียงแต่ว่าห้ามกินแป้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ต้องอยู่ในความพอดีด้วยนะคะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมีหลายๆคลินิกหรือว่าแพทย์เฉพาะทาง
เออ ครับ ครับ
ที่สำหรับการลดน้ำหนักอาจจะให้คำแนะนำเรื่องของการ
เออ
fasting หรือว่าการกินคีโตแบบนี้ได้ ใครที่ยังไม่ค่อย
ฮะ
มีความรู้หรือว่ากะอะไรที่มันพอดีกับตัวเองไม่ได้เนี่ยไปพบแพทย์ก็ได้
ครับ เออ แล้วผมชอบมากเลยผมชอบคุณพูดตอนนี้มากอยากให้กล้องนะวายออกมาแต่ดูแค่เตยคนเดียวคุณเหมาะกับการพูดเรื่องนี้มากครับเห็นไหมครับคุณเหมือนกับเป็นแพทย์มากำลังอธิบายเรื่องการทานอาหาร
ทำไม เหรอ เราก็เหมือนกับว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางคือในการทานอาหารแบบนี้ก็จะต้องอยู่ในความพอดีด้วยนะคะแต่อันนี้
ครับผม เนี่ยผมเชื่อคุณเลย
อย่าเชื่อเตยเพราะฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
เอ้ยโอ้แต่คุณแต่งตัวเหมือนเลยแล้วก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้เราน่าเชื่อถือมาก
โอ้ยอย่าเชื่อเตยเอาเป็นว่าปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะคะ
นะฮะ เออ ใช่ครับ